ไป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  บ้านแล้ว ไปแล้ว ขาวไปแล้วไป ผมจะเล่าอะไรให้ฟังครับ ห่านบ้านผมเนี่ยถ้าเขาได้ยินเสียงผมแล้วเนี่ย เขาจะโวยวายอย่างเงี้ยทั้งเช้านะครับถ้าเราไม่เปิดประตูให้เขานะ จะดังอย่างเงี้ยแหกปากโวยวาย คือเขาจะเรียกให้เรามาเปิดประตูให้ครับ เช้าแล้วเช้าแล้ว หิวแล้วเช้าแล้วหิวแล้ว ออกจากบ้านแล้ว มาเร็ว มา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  เร็ว ไป พอดีปากหมาเลยตัวขนาดนี้เนี่ย หมากำลังกินเลยผมจะบอกให้ ทำประตูไว้เนี่ย กันหมาเข้าคาบเอาในเล้าเลยนะ เหมือนหมูเนี่ย <laughs> ตอนนี้หมูก็หมูไม่กินไก่เลย ไปไหนกัน ไอ้ขาวกลับมาเลย ไปนู่นแล้วนู่นน่ะนู่นน่ะ ไปกับเขาด้วยไง เออ จะไปกับเขาด้วยไง เอ้า ไม่บอกไม่กล่าวกันเลย ไปแล้วไปไกลจังแล้ว หนูจะบ่นอะไรเนี่ย ฟ้องเหรอ เขาหนีเที่ยวแล้วน่ะ มันเข้าละ ถ้าหน้าทำผักบุ้งถ้ามีผักบุ้งผมปล่อยไม่ได้เลยเนี่ย ตัวกินดอกเลยเนี่ยดูสิ งานเข้าผมแล้ว อร่อยเขาล่ะ นี่ดีนะเขา เก็บเกี่ยวไปแล้ว <laughs> ถ้าเขายังไม่เก็บเกี่ยวเนี่ยผมคงจะปล่อยไม่ได้อย่างเงี้ย มีเรื่องกันแน่ <laughs> ดูมันกินดิ แล้วไม่กินแต่ดอกด้วยนะ โอ้โห มันอร่อยกันใช่ไหมนะฮะ โอ้ยดูแล้วมีความรัก ชีวิตจะมีความรักไปดม ดมเขาทำไมเนี่ย หอมมาดิดู เร็ว ป้านเร็ว เที่ยวไกลเกิน มาเลย มายังแวะอีกยังแวะอีก มา เร็วบ้านเร็ว ตอนนี้พวกเองก็จะเบียดเบียนกันจนอาหารแมวกันแล้วใช่ไหมนะ อ้าวหมดแล้วเขา บอกอะไรวะ เนี่ยอาหารแมวนะครับเนี่ย ยัง นิ้ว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  เนี่ยเดี๋ยวซูมให้ดูนะไปซะแล้ว ถ้าหนูไม่มีดีนะ มีดีไหมหนูอ่ะฮะ มีดีไหม